เนี่ยมา
มาต่อ
ขอดูนี่เลย
พี่ต้นเพลงอะไรคะ
เพลงไหนที่ไหนเล่นอยากฟัง
ช้านะ
เหมือนกัน
บินแบ็คคู่ใจด้วยนะ
แอปไป
รองเท้าก็ได้รองเท้าก็ได้
เต็มที่นะจ๊ะต้อน เต็มที่นะจ๊ะนัท
เออ แต่ที่กับชีวิตจ้ะ
ยังไม่ได้ตังค์เลย แอล
สวัสดีครับสวัสดีครับต้น
แอล เออเอาต่ำกว่านั้นอีกหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับต้น
แรกข้างหลัง
ต้อง
ก็ได้
ลาย
สวัสดีครับต้น
คือเจเสียงเหมือนกว่า
ขอครูตาลดีกว่า
กรีดร้องมาแล้วก็
ครูตาลคะ
นิดนึง
คอมเมนต์หน่อยค่ะ
ร้อง
อ๋อคนอื่นร้อง
วันนี้ posture ของน้องดี
ตาลอะไรครับคุณเจคุณพี่สอนตาลอะไรเหรอ
อย่า
อุตนาเรศ
ครูตาลดาเรศ
อ๋อโอเค
รวดเร็วรุนแรง
แต่พรุ่งนี้แต่หนูว่าอาทิตย์นี้ไม่ใช่ครูตาล ต้องเป็นเชฟบะ
คืออะไรอ่ะ
เออวางไว้
อะไรอ่ะ
อ๋อวางไว้
ขัดกันอย่างนั้นแหละ ทำไมอ๋อล็อกไม่ให้นิ่ง
ไม่ต้องเดิน
อ๋อ
ความเป็นจริงวันนี้แม้ทำให้เราต้องปวดใจ แต่ฉันไม่ลืมภาพเธอ ได้เลย เก็บอยู่ในหัวใจฉันคิดถึงและเป็นห่วงเธอ รักเธออยู่เสมอ ไม่เคยลบเลือน วันเวลาจะหมุนไปนานแสนนานสักเท่าไร อยากขอให้เธอมั่นใจ สัญญา จะอยู่รอที่ตรงนี้ถึงรู้เธอไม่กลับมา แต่ความรู้สึกจะไม่เลือนจากเธอ
หายใจเยอะ
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไร ไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพัน
ไม่ได้ยินดนตรี
ด้วยรั
ได้ยินดนตรีเบา
ก ตลอดไป
โอ้พอยืนนิ่งมันทุกอย่างดีหมดเลยนะ
เคยดูแบบว่าเซนป่ะ
เออเคยดู
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรัก ตลอดไป ไกลห่างคนละฟ้า แต่ด้วยรักและศรัทธา จะเชื่อมใจ ถึงกันจะสัญญา ด้วยหัวใจ ไม่มีใครแทนเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนานนานเท่าไร ไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป
เพราะอยู่นะ
เออ
ตอนต้นน่ะจังหวะไม่ดี
เออถูกต้อง
เร่งไปฮะ
อืม
ช้า
ช้าไป
ของเขาดีจริงๆโอ้
หลังๆดีขึ้นเยอะหลังๆดีหมดเลย
แต่ก็เพราะกว่าเมื่อวานอีกนะ
ของเขาดีจริง
ก็ดีขึ้นอีกเหมือนกัน
เอาตอนต้นได้แบบเมื่อกี้ได้แบบห้องนั้นน่ะ
แต่หลังๆโอเค
ให้มันขนลุกต่อเนื่องอ่ะ
<laughs> คนลุกตอนเนี้ย
ให้มันลุกลุกหุบหุบลุกลุกหุบหุบ
พอเขายืนนิ่งๆแล้วเขาดูแบบดูดีเนาะ
ดูสง่าเลย
ดูสะกดดี
ๆใช่
ฉันเอามั่งเลยมุฮัมมัด
สมาธิอะไรดีด้วยวางเสียงอะไรโอ้โห เก็บแรงไว้ตรงหลบช่วงหลังให้มันจบแบบสง่างามอีกนิดนึงจะดีมากเลยเออแต่เข้าใจมันยากเพราะว่าอยู่ตรงนั้นแบบโอ้โหให้เราร้องเนอะแล้วกลับมาตรงนั้น
ใช่ฮะตะเกียบมันหมดแล้วอ่ะ
ใช่
อีก
สวัสดีนะนา
ต้นไปไหนต้นเอา
สวัสดีนะนา
บินแบ็คคู่ใจไปด้วยนะครับ เอาไปด้วย
<laughs> โอ้เก่งนะเด็กสมัยนี้สวัสดี
ยากจริงอ่ะมันไม่มีเสียงเหลือตอน
เหลือแค่
พี่โป่ง
ความทรงจำสุดท้ายแล้วอ่ะ
องครับ
อ่ะ